โอ้ฮัลโหลเซอร์ เรียบนี่คือเกม NS มันก็จะมาเล่น ต้องบอกว่าจะมาเล่น SSS ให้หมดแน่ๆซึ่งโคตรยากถ้าไม่เอาเพื่อนมาแบกนะ ผมก็ให้เพื่อนแบก เออไม่ใช่ด่านนะประมาณด่านสี่ เอา ช่วยประจำที่เป็น VIP ให้มาที่จะมี มีได้สักอย่างอะนะ เราต้อง เพื่อนไม่ต้องแบกนะเรามีหน้าที่นี้ นี้ผมจะมีแม่เด็ก มี3สายประมาณ ก็3สาย มีแท้งมีเมดิกแล้วก็แอสซอลก็ทำ damage แท้งก็แท้ง ให้เพื่อนเราไปลุยฮะเราก็มีหน้าที่ตรงนี้ ดูว่าเพื่อนจะไหวไหมถ้าเพื่อนไม่ไหวก็เตรียม เพื่อนจะวิ่ง นี่แหละ มีเพื่อนเจ็บจริง จริงเกมนี้มี4คนนะครับแต่ว่าเนื่องด้วย มันเหมือนแดงๆมันไม่รู้เป็นอะไรที่มันชอบแบกได้ไม่ยอมแบกแม่งวิ่งหนี ไปเปิดไฟก็ไปนะ มีซอมบี้โผล่มาปุ๊บเตรียมเลยต้องวิ่งเข้ามา เราอยู่ตรงนี้มีแต่ส้นตีน อุ้ย อุ้ยอยู่แถวนี้ก็จะแค่นี้ เอาปืนมาปืนมา อุ้ยกล่องส้ม ส่วนเพื่อนของเรานั้นสามารถไปได้ แต่เขาโดน ยิงตาย ไม่ใช่โดนยิงตายดิโดนซอมบี้ตบตาย แล้วก็ใครที่เข้ามาดู ไม่รู้ชื่อผมชื่อเกมนะครับ จากช่องเกม โอเคเล่นแบก โอ้ ยาว ยาไปเรื่อยฮะ ไม่ดรอปอะเพื่อนไม่อยู่ ทำไม่ได้เพราะว่าเลเวลเพื่อน ขนาดเพื่อนเลเวล 10กว่าเรายัง ลำบาก มีอีกศึกหนึ่งนะ จะว่าไปเสียงผมเบาไหมน่าจะเบาเพราะว่ามือบังอะ ใครที่ดูไปถึงตอนนี้ก็ ผมก็มีของฝากนะ ฝากกดติดตามด้วยครับผม หล่อไหมหล่อไหมเท่อะ ที่สุดในรุ่นแล้วล่ะ เขาทำอะไรหาของเหรอ Come here เปิดไปลาสู้ตีนมาแล้ว เฮ้ยดอกยาเปลืองมะเนี่ยฮัลโหล โอ้เขาไม่มาเก็บฮิวอ่ะ ฮิวก็หมดเลยดิ ทำอย่างนี้ไหมเนี่ย แล้วเขาไปไหนวะน่า โอ้ไปฮะเรียบร้อยประธานาธิบดี ประธานาธิบดีไม่รู้ใช่ป่ะนะแต่ไม่ดีมีแหละก็แพ้ไปแล้วจบเรียบร้อย บ๊ายบาย